ครับความรู้สึกเลยครับผมกับรางวัลนี้ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจครับภูมิใจในตัวนักดนตรีทุกคนที่ ผมได้ร่วมงานด้วยในอัลบั้มนี้นะครับ ภูมิใจในตัวพี่มดที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็พี่แอมนะครับที่ทำ percussion ทำกลอง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาตลอด แล้วก็ พี่เจมนทนที่ mix เสียงนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ชอบอัลบั้มนี้เข้าไปดูรายชื่อนักดนตรีต่างๆนะครับ มาเป็นคณะเลยแล้วผมก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกับเขา แล้วก็ยินดีที่ Guitar Mag มองเห็น ว่าเราก็พยายามจะตั้งมาตรฐานให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในงบประมาณนะครับ
มันมีไฟไหมมีแรงจากตอนนี้แบบดนตรีอย่างเรามันมีได้รางวัลอย่างนี้มามันมีไฟในการทำเพลงต่อไปอีกไหม
เอาจริง ๆนะครับ ถึงไม่มีรางวัลผมก็ต้องทำต่ออยู่ดี แต่แน่นอนการมองเห็นจากองค์กรไหนก็ตาม โดยเฉพาะองค์กรที่อยู่กับนักดนตรีไทย หรือแฟนเพลงไทยมานานขนาดเนี้ยแน่นอนมันก็เป็นพลังบวกอยู่ดีครับ แล้วก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไอการที่เรา อาจจะดูเรื่องมากหรือพิถีพิถันเกินเหตุจริง ๆ มันก็ได้ผลครับ
ครับและหลังจากนี้ครับแฟนๆจะได้เห็นอะไรจากพี่ฮิวโก้อีกไหมครับ
ก็เดือนหน้าวันที่ 3 ก็จะมีหนังภาพยนตร์ของเพื่อนรักผมที่กำกับอยู่นะครับ ก็ The Stone พระแท้คนเก๊นะครับ ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้ว ระหว่างนี้ก็ฟังเรือสำราญภาค 2 ไปก่อนนะครับ แล้วผมกำลังทำภาค 3 อยู่
อ๋อ
แล้วก็น่าจะมีโปรเจกต์อะไรให้เสพเยอะเลยครับปีนี้
พูดถึงใน part ของ Stone บางทีในเรื่องการแสดงเราไม่ได้เห็นพี่โก้รับแบบนี้นานแล้วการแสดงอะไรที่ทำให้กลับมา
ส่วนมากบทเหล่านี้มันจะเป็นไฟต์บังคับอะครับ มันจะชัดเจนมากว่า บทมันไม่ดีจนต้องเล่น หรือมีผู้เกี่ยวข้องที่มาเรียกร้องจากเราแล้วเราปฏิเสธไม่ได้
เออ
เป้เขาทักมานานแล้วว่าเขากำลังเขียนบท และอยากให้ผมเล่น เป็นตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องนั้น ผมก็ยินดีอยู่แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นที่จะเห็นมันออกมา
เป็นเซียนพระด้วยเหรอพี่หรือว่าเรื่องนี้เป็นไงไม่ใช่
เอาผมไม่ได้เล่นเป็นเซียนพระครับ ผมเล่นเป็นคนไล่ล่าเซียนพระมากกว่าครับ
เป็นคนเลยนะ มันต้องทำการบ้านอะไรหนักไหมพี่กับการแสดงอีกครั้งหนึ่งกลับมา
ก็แค่พยายาม วางตัวจัดบุคลิกให้ดูไม่เป็นตัวเองก็ยากพอแล้ว
อ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยพี่ทั้งผลงานเพลงผลงานหนัง
ใครไม่ได้ฟังนะครับ เรือสำราญภาค 2 นะครับ อีแร้งแห่งจักรวาลนะครับ ไปฟังด้วยนะครับ มันนี้ได้รับตราประทับจาก Guitar Mag แล้วนะครับ เลยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ เชื่อ Guitar Mag นะครับ มันเป็นอัลบั้มที่บันทึกเสียงดีที่สุดของปีนี้ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้วพี่อินเสิร์ตแป๊บนึงพี่
แต่เขายังนั่งอยู่เหรอ